ฟ้อนเล็บเชียงรายคาดว่าจะได้รับแบบอย่างมาจากเชียงใหม่ ในช่วงรัชกาลที่หก ในวาระที่พระราชชายาเจ้าดารารัศมีเสด็จกลับมาอยู่ที่นครเชียงใหม่ ในครั้งนั้นได้มีการนำครูนาฏศิลป์และดนตรีไทย ขึ้นมาสอนคนในคุ้มหลวง และได้มีการปรับปรุงฟ้อนเมืองของภาคเหนือ โดยการปรับท่าฟ้อนให้สวยงามยิ่งขึ้น มีการนำท่ารำแม่บทของนาฏศิลป์ไทย มาบูรณาการเป็นท่าฟ้อน และยังมีการสวมเล็บทองเหลืองที่นิ้วของช่างฟ้อนทั้งแปดนิ้ว จึงเรียกชื่อว่าฟ้อนเล็บ ในส่วนของการฟ้อนเล็บเชียงรายนี้ เป็นท่าฟ้อนเล็บต้นฉบับที่พ่อครูโมใจสม ครูปี่พาทย์ล้านนา และศิลปะการฟ้อนแห่งบ้านศรีทรายมูล ตำบลรอบเวียง อำเภอเมือง จังหวัดเชียงราย ซึ่งได้อพยพโยกย้ายครอบครัวมาจากจังหวัดเชียงใหม่ ได้เผยแพร่ศิลปะการฟ้อนและดนตรีปี่พาทย์แก่ลูกหลานชาวเมืองเชียงราย และนำออกแสดงในโอกาสต่างๆ สืบต่อกันมา ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก และเป็นที่ยอมรับกันในหมู่ช่างฟ้อนเชียงรายว่า เป็นท่าฟ้อนที่สวยงาม เป็นแบบฉบับ และเป็นเอกลักษณ์การฟ้อนเล็บของจังหวัดเชียงรายจนถึงทุกวันนี้